ก็โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผมเนี่ย ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Nikke นะครับผมกับเนื้อเรื่องในด่านหน้ากันต่อนะครับผม ชื่อตอนก็คือโซนาต้าแห่ง แต่ราชสีห์ไม่รู้นะครับผมว่าแปลว่าอะไรไปดูกันเลย หลังจากได้รับข้อความจากจูเลีย อืมที่ฉันไม่ได้คุยด้วยมาสักพักหนึ่งแล้วฉันก็มาที่โรงภาพยนตร์ อืมจริงจูเลียผมอ่านในเรื่องไปแล้วนะ แล้วก็ลงจะลงคลิปด้วยแต่ก็ไม่รู้จะลงวันไหนนะผมก็ติดตามกันได้ ซึ่งขณะนั้น ไม่ใช่หมานะผมสิงโตสิงโต มีเลโอน่ากับทีมี่นั่งอยู่ หืม อะไรเนี่ย ไงผู้ใดสวนสัตว์ พวกเธอมาทำอะไรที่นี่แหละ ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่มานั่งเล่นเฉยๆน่ะ ฉันพาที่มี่ไปคอนเสิร์ตหรืองานแสดงในอาร์คไม่ได้หรอกนะ เพราะงั้นน่ะ เวลาเราอยากดูอะไรที่ อืมมันสุนทรีสัก เพราะงั้นเวลาที่เราอยากดูอะไรที่มันสุนทรีบ้างน่ะ เราก็จะมาที่ด่านหน้านี่แหละ ถึงจะไม่ได้ถึงจะไม่ได้มีการแสดงอะไร ก็ยังมีช่วงเปลี่ยนบรรยากาศได้ไง อืมก็ยังงั้นหรอกเหรอ ไม่ต้องสงสารเราหรอกนะ คือ ก็น่าเสียดายแหละที่เราไม่ดูการแสดงอะไรเลยนะ แต่นี่มัน เหมือนเราเช่าเหมาโรงหนัง ทั้งหมดเลยนะ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วล่ะ ที่จริงวันนี้พวกเธออาจจะดูการแสดงก็ได้นะ ฮะ หมายความว่าไงน่ะ หืม ไม่รู้ว่าคุณพา ไม่รู้คุณจะพาเพื่อนมาด้วยนะคะเนี่ย คอนดักเตอร์ หืม สิงโตยังงงเลยไงจูเลีย ฉันนึกว่าเธอจะไปออกฉันนึกว่าเธอจะออกผจญภัยไปซะแล้ว ไม่เจอกันนานเลยนะคะคอนดักเตอร์ ยังเปี่ยมเสน่ห์เหมือนเคยเลยนะคะ และเพื่อนผู้มี เสียงแห่งสาลายคนนี้คือสวัสดีเสียงแห่งสาลายด้วยวะ สวัสดีว่าไงฉันเลียวหน้านะ ส่วนเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้ชื่อว่าทีมี่ โอ้ เสียงช่างแข็งเก่งกองเสียเหลือเกิน สวัสดีค่ะ ฉันจูเลียเองนะ อืมพวกเธอน่ะ มาเพื่อรับฟัง จิตวิญญาณของฉันเหมือนคอนดักเตอร์งั้นเหรอ เรื่องจิตวิญญาณอะไรนั่นฉันไม่รู้หรอกนะ แค่มาเพราะว่าอยากชมความงามของโรงภาพยนตร์ก็เท่านั้นเอง งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็โชคชะตานะคงจะลิขิตการมาพบพานของเราในวันนี้แน่ อืมก็อาจจะใช่ก็ได้นะ ช่างวิเศษเหลือเกิน ฉันนำความสุขนี้มาถ่ายทอดเป็นเสียงออกมาจากบทเพลงของฉันเอง เพลงของเธอเหรอ เธอเป็นนักดนตรีเหรอ ใช่ ฉันมอบเสียงให้กับจิตวิญญาณของฉันผ่านทางไวโอลิน โห ฟังดูเจ๋งน่าดู ที่จริงแล้วน่ะ ที่นี่ไม่เคยมี ทิมี่น่ะไม่เคยดูการแสดงดนตรีมาก่อนเลย เธอช่วยเล่นเพลงให้เราฟังหน่อยได้ไหมล่ะ ได้เลย เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยล่ะ ที่ฉันจะได้บรรเลงเพลงนี้ให้กับสิงโตแสนกล้าหาญเช่นเขาน่ะ จะได้เล่นหนักเป็นพิเศษไหมล่ะ อะไรก็ได้แหละ แล้วคุณล่ะ conductor อืม แล้วแต่เธอเลย แล้วแต่คนเล่นนะ อืม งั้นแหละ เอาละ หวังว่าฉันจะถ่ายทอดความสุขที่ได้พบพวกคุณ อ่า ออกมาเป็นบทเพลงของฉันได้นะ อืม คอนแชร์โต อืม มันเป็นโน้ตเพลงหรือเปล่าผม มันเป็นโน้ตเพลงเป็นชื่อเพลงผมไม่แน่ใจนะ จูเลียยกไวโอลินขึ้นมา แต่แต่ราชสีห์ผู้ผู้องอาจ กำลังกลับด้วยนะ จูเลียหลับตาและเริ่มบรรเลงเพลง เสียง อ่า เสียงเครื่องสายสนองหู ดังสะท้อนทั่ว อ่า โรงหนัง ราวกับเสียงคำราม อ่า ผมไม่ผมไม่รู้จะอ่านต่อยังไงเลย <laughs> ราวกับเสียง เออเป็นเรื่องภาพยนตร์ราวกับเสียงคำรามหนึ่งอนของสิงโต เมื่อโน้ตสุดท้ายจางไป จูเลียก็ลดไวโอลินลง ที่มีน่าชอบนะดูนะมันโดนหน้าทางแล้ว ที่มีคำรามให้กับจูเลียเหมือนกับชื่นชมการแสดงของเธอ ถ้าทางทิมมี่จะชอบนะ แต่ฉันก็เหมือนกันแหละ ไม่เคยได้ยินเพลงที่ทรงพลังขนาดนี้มาก่อนเลย ดีใจนะที่พวกเธอชอบนะ อีกแต่เพลงไหมล่ะ เอาสิ จูเลียเริ่มเล่นเพลงอีกครั้ง คราวนี้เป็นโซนาต้า น่าจะเป็นทำนองของเพลงนะผม เมโลดี้ของเพลง ถ้าจำไม่ผิด อืม แต่เสียงของไวโอลินที่บรรเลงเพลงให้เกียรติเจ้าป่าก็ดังก้องทั่วตลอดโรงภาพยนตร์ ใครเป็นสายเพลงน่าจะอินนะผม ส่วนตัวผมก็อินนะ ผมชอบฟังเพลงนะผมก็จะอินเป็นเสมอแหละ ตามอารมณ์ของเพลงนะผม แต่ถ้าถามเพลงเพลงคลาสสิกเนี่ยผมไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ ไม่มีโอกาสได้ฟังนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ